สบายดียามแลงพี่น้องเวลาสิเกลือไก่แล้วมิวกี้ม่วน ไก่สิตอดลูก ม่วนและอยากจับไก่น้อยเฮ้ยโหยให้มันโหยให้มันไว้ อย่าเหยียบไก่น้อยได้ลูกไก่น้อยมันแห้งน้อยนึงฮะ มันแห้งหมักจับเด้อไก่น้อย ป๊บป๊บลูกป๊บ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 บ่อยากให้มิวกี้จับอย่าอย่าอย่าเอาตัวอื่นตัวอื่นตัวนี้มันน้อยๆนึงมันแห้งบ่หันฮะ ว้าวว้าวแม่ตักข้าวก่อน แม่ตักข้าวก่อน ตักข้าวก่อน ไก่สิโดดชับตาเอ้า ห่านอยากโหยเพราะว่าญาติเอาน้ำแม่เพราะว่าไปเทจากอยู่หม้องเดียว โอ้ยลืมโหยข้าวสาร ลืมโหยเข้าไปให้ไก่ นานมิวกี้ อย่าเห็ดมันลูกอย่าอย่าไปเอาตัวอื่นไว้เอาตัวอื่นเอาตัวอื่น ตายโลดบันไก่ตัวนี้โอ้ยมิวกี้นี่ก็ได้ เอาตัวใหญ่มันหันหันแห้งๆก็คืออยู่ ตัวน้อยมันแห้งยังไม่ได้กินอาหารอยู่ สั่งไก่ใหญ่กับข้าวสารโหยให้ไก่น้อย สำใดสำหนึ่งมีข้าวปลายข้าวสารแล้วก็ข้าวเปลือก ไก่ใหญ่มันแห้งกินแต่ข้าวอัน สารก่อนหมูไก่สำนี้เนาะกินข้าวเปลือกเอ้ยข้าวสาร ถ้าไก่ใหญ่สำนี้กินข้าวเปลือกได้แล้ว มันพันแห้งห่าวใส่แต่ข้าวสารก่อนหมู ปะมันลูกปะมัน มิวกี้ ปะปะปะไปเอาตัวอื่นปะเอาตัวใหญ่เติบไปลูกว่ามันจังแข็งแห้งกว่านี้มะ โอ้โห สาดว่าเกลือไก่ยำเกลือไก่ยำได้แล้วโคตรเบื่อ ปบกล้องอีก เบื่อมิวกี้จับไก่น้อยนี่นะจับไก่สำนีก็ยังคายอันโตสำนี่ โตสำนี่ที่มันบ่ค่อยแข็งแรงนี่ เดี๋ยวก่อน มิวกี้นี่ป้ามันกินอาหารนะหมูมันไว้มันกินบ่อิ่มฮะ โอ้ย จะเป็นซาด เก็บบ่วงให้ชาวแพนก่อน ลูกสาวดีๆก็หาเห่าคน มาลูกมาไหมแม่คอมาแม่คอมา แม่คอมาเออมันไปกินเด้อเออเก่ง เก่ง อย่าจับลูกให้มันกินข้าวมันกินข้าวอีหล่าไปเอาตัวอื่นไป อย่าอย่าสีขาวตัวนั้นกับให้จับสีขาวเรือสองตัวหนึ่ง อยากได้ตัวสีดำนะบ่ไหลจับเอาเลยไป เอาตัวนั้นแหละเออเอาเลย ตัวน้อยๆนะมันยังน้อยเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ ตัวโจใหญ่เพิ่นจับบ่ได้เด้เพิ่นเลยบ่อยากจับ เฮ้ยแล้วอะ ตัวน้อยน่ะมันปบบ่ค่อยไวเพิ่นเลยอยากจับได้ติล่ะ อ้าวไปได้ตัวไหนอีกเลยบ่ทันได้กินเนี่ยยำมันก็ได้กินน้อยหนึ่ง หมุดดินครบเด้อนั่งสิคักแท้ เฮ้ย อย่าบีบมันเด้อลูกเด้อจับค่อยๆเด้อ แพงไก่อยู่ยันเพิ่นบีบมันแหงเด้ออย่าเฮ็ดมันอย่า อย่าอย่าลูกอย่าให้มันกินข้าวปลายไว้เด็กข้าวปลายกองอยู่ทางข้างนี่ล่ะไว้ ข้าวปลายเพิ่นบ่ได้อยากเก็บกินเด้อ ทำบ่ไก่น้อยๆอะดิ มันน้อยแล้วเพิ่นขี้คร้านเก็บอะดิ ยังเต็มอยู่นะคำเบิ่งดีๆไก่เข้าไป อิ่มอยู่บ่บักหน้าชีดอันนี้ อืมเฮ็ดน้ำ ใส่ยางมันตกเปิดน้ำใส่อีกอันใส่ ไปลิ้นขี้ต้มเลยเด้อ ลิ้นเลอะลิ้นเลอะ ค่ำเลยได้ไม่อาบน้ำให้ กินอาหารแล้วหากินน้ำไก่น้อย อากาศมันร้อนแฮง กับโก้ กับโก้ตกลงมา โอ้ยไก่ตัวนี้มาเจาะกินในนี่จนอิ่ม คนยังบ่เห็นรถมานะฮะ ยันแล่นใส่รถ อากาศมันร้อนแฮงกับโก้อยู่เทียงนานะห้าโตหกโตพี่น้องเอ้ย ปกติก็บ่เคยเห็นแบบว่ากับโก้มัน ตกลงมาแล้วมันก็ตายนะ ห้าโตหกโต ตกเปะลงมาแล้วก็แบบว่าบ่มีเหือมีแฮงย่างแล้วก็ตายอยู่เฮือนข่อยก็สองโตเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะไปไปเบิ่งกับโก้ไปบ่แน่เอามือขะไลขี้ดินเปียกแล้วไปไปเบิ่งกับโก้ปะ เบิ่งกับโก้ก่อนปะ เบิ่งกับโก้ก่อนปะ เนี่ยก็เกาะมาเลย ตากก็เลยเอาอัน อยู่เฮือนข่อยปกติคือข่อยว่ามันมีกับโก้ แต่ว่ายังโตใหญ่กว่านี้ตัวหนึ่งอันนี้ค่ะลูกมัน มันตกลงมาพี่น้องเลย มันแดดลูกเบิ่งอยู่ห่มตากแดดไว้ให้เด็กน้อยเบิ่งเลยเนี่ยอยู่นากะห้าหกโตแม่เพิ่นว่าโอ้สิสูญพันธุ์ย้อนอันอากาศร้อนโพดนี่บ่จัก อีดาบ่ย่านติลูก ขับตัวเป็นๆเพิ่นย่านพี่น้องประเทศมันตายแล้วเพิ่นเลยบ่ย่าน ตากไว้ให้เด็กน้อยเบิ่ง เอ้าเอ้าเอ้ามันสิครบแล้ว เอ้าเอ้ามือก็งามมาใส่ลิ้นขี้ตม ให้มันแห้งคักๆกว่านี้ก่อน ป้าป้าป้า คือมันตกลงมาลักษณะเดียวกันเลยตกลงมาแล้วก็ อันนี้รุ่นเดียวกันปะในเฮือนข่อยมีเวลามันขี่ข่อยสั่งสั่งขี่ลงมานะ แต่ยังอยู่โตหนึ่งกับหัวสิรอดหอดมือใดโตใหญ่กว่านี้ น่าจะแม่มันหรือว่าโตผู้กับหัวปะ อันนี้รุ่นลูกรุ่นยังมันรุ่นน้อยกว่านี้ก็มีอีกเลย มาลงมาปะ ตากแดดไว้เพราะช่วงนี้แดดแห้งเลยเกิน ไปไปไปล้างมือไปลูกปะค่อยๆลงลูกค่อยๆลง มันแดดแหมค่ำเลยยังแดดแหม คำบ่แดดอะไรก็คือตะเวนตกผู้แล้วพี่น้องเอ้ย แดดแหมพ้นก็บ่ตกปะ ไปไปล้างมือปะเออ ไปไปล้างมือ อยู่เฮือนนี่กับโก้อยู่เฮือนกับโก้อยู่หน้ากะแห้งหลายโต ปีนี้เพราะว่า เป็นแนวนี้เนาะสงสัยมันร้อนเกินไป บัดขี้เกียจก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะขี้เกียจหลาย บัดบ่เห็นเป็นหยัง ก็ก็เอ้ยสิพาค่อยขึ้นรถแน่เขาบ่ได้ขึ้นรถหลายมื้อแล้วสิ พ่อมาค่ำเด้มื้อนี้แล้วพ่อมา มาพอดีแรงๆ อืม ถ้าลูกขี่รถเนี่ยสักช่องลบ พอได้มีแฮงบ่ได้ขึ้นหลายมื้อละ ข้อยก็สิได้ไปเก็บ คนตะกร้านม คนอันติกน้ำร้อนเขาไปต้มน้ำไว้อยู่ในเฮือน ว่าตอนเช้าก็คน คนไปเฮือนหลัง เฮือนแม่เพิ่นเนาะเฮือนหลังไม้ตัวนี้ กลางตอนแลงกับคนเขาในเฮือนตะคอง พอมิวกี้ยังกินนมอยู่เนาะยังชงนมอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อก็ฮ้อนสองปีแล้วเพิ่นก็ยังบ่ทันหย่านมหย่าบ่ทันได้พี่น้อง กับกลางคืนก็คำบ่ได้กินมันก็ไห้เนาะ กลางคืนไห้ก็พอได้เอานมอัดปากแล้วก็นอนต่อ สั่นละไห้เอกๆอยากให้ยาอยู่แต่เฮ็ดจั่งใดมันยาบ่ได้ ฮะนำเข้าไปละเอิ้น
หอมก่อนบอหอม หอมพอก่อน หอมก่อนนะ หอมนี่
<laughs> มีแต่ให้หมูหอมบ่หอมหมูโห
อ่ะหอมมานี่ หอม
โหอืม อืมคนบ่อายบ่น่ะบ่
หอมดีๆหอมดีๆ ข้างนี้ป่ะเนี่ย
ฮะมีแต่เอาแก้มแปะหมูหอม
บอบอหอมข้างนี่อีลาหอมอ่ะ อ่ะหอม
<laughs> หมาหอมกะลีลา ก็บอกกระบะบ่ได้ขึ้นรถลายมือเลยเด้พอมาค่ำก็เลย พาขึ้นสักหน่อยมื้อพอมีแฮง ขึ้นรถ ลง เลาะกลางบ้านลงฮอดบ้านใต้แล้วก็ลบขึ้นมา
เนาะบริปิดเบาะเนาะ นะ นะตามไป
อยากให้คอยพาออกเวลาเข็นรถแต่ผันออกบ่ได้เด้บักด้ามันจะไปไล่รถกับขี่มอเตอร์ไซค์ยังว่าบักด้ามันสิบ่ออกไปนำปานใด ถ้าคนย่างแล้วมันย่างเลาะนำบักด้าค่ะ เออได้ขึ้นอยู่หรอกได้ขึ้นอยู่หรอกนั่งทางหน้าไว้แม่บ่ได้ไปนำนั่งทางหน้าไป ขาค้ำขาค้ำ ม่วนแล้วบ่ได้เลาะแต่เฮิงยังแดดแหมอยู่ได้ค่ำเลย บ่ได้ไปนะแต่เฮิงพี่น้องมันแดดร้อน ไปกับมันแห้งมันแล้งบ่มีแนวหาเลยบ่ได้ไป โอเคพี่น้องพบพรคลิปหน้าแม่บ่ได้ไปลูกไปซะเจ้าค่ะ ขอบคุณบ่สุขุสุคนเด้อฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง
นั่นแหละ
หยังวะ ไปแล้วเมื่อกี้
ก็จะออกหน้าเลยเนี่ย
ออกให้ยัง ข่อยขี้ค้านแบตข่อยเบิดล่ะ แบตเบิดแล้วของแบตบ่เบิดคืออยู่ แบตอากาศร้อนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นึง
ไปหาที่ดู ออกหน้าบ่
ดินทรายอย่าลูกล่มเด้อ มันแดดแหมได้ค่ะเฮ้ยเพื่อสิฮอดใส่เสื้อแขนกล้ามซะ หมวกก็บ่ได้ใส่โอเคพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบายไปคนเครื่องเก็บของกัน